ร้านเครื่องมือช่างสวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเราก็จะมารีวิวแนะนำสินค้านะครับ เป็นเลื่อยยนต์ของยี่ห้อ Bonchi ตัวนี้เป็น 2 แหวน 2 ท่อไอเสียนะครับผม อุปกรณ์ของแถมในชุดก็มีให้จัดเต็มเลยนะครับเผื่อ spare ไว้การใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดสินค้าเริ่มจากของแถมก่อนนะครับเลื่อยตัวนี้นะครับผมทางร้านเราจะแถมโซ่ให้ทั้งหมด 3 เส้นนะครับก็คืออยู่ที่ตัว 1 เส้น spare ให้อีก 2 อันไว้ในการใช้งานนะครับ ส่วนบาร์นะครับจะเป็นหัวลูกปืนนะครับผมตัวอย่างดีเลยฮะมีแถมให้ 2 อัน 1 อันตรงนี้เป็นสำรองแล้วก็ติดอยู่ที่ตัว 1 อัน พร้อมปลอกสวมนะครับ เวลาเก็บการใช้งานนะครับผม นะฮะ แล้วก็จะมีกระป๋องน้ำมันให้อันนึงนะครับใส่สำหรับน้ำมันโซฮอล์95 ก็ได้นะครับพร้อมผสมโอโตลูป คู่มือการใช้งานนะครับผมตะไบรับโซ่ที่ขันบล็อกหัวเทียนกับบล็อกประกบตัวเครื่องนะครับ พร้อมไขควงตั้งโซ่ เหล็กตัวนี้ใช้ต่อกับตัวเครื่องนะครับเวลาตัดแล้วไปชนก็ติดกันติดนะฮะพร้อมหกเหลี่ยม ตรงนี้ก็จะเป็นใบทดสอบเครื่องนะครับเลื่อยตัวนี้ไม่ผิดเกณฑ์นะครับสามารถใช้งานได้นะครับผมเครื่องตัวนี้นะครับระบบการสตาร์ทของเขาเป็นสตาร์ทเบานะครับ Easy Start สตาร์ทติดง่ายนะครับผมเนี่ยครับคาบูเป็นระบบไดอะเฟรมนะครับเวลาคุณลูกค้าตัดสามารถตัดเอียงได้360องศาเลยนะครับตัดเอียงตัดตั้งตัดทะแยงได้นะครับหมดปัญหาเรื่องน้ำมันจ่ายไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบลองตัดท่อนไม้ดูนะครับผม ลองสตาร์ทเลยนะครับ